สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะก็มาเจอกันอีกแล้ว AmSunizzy เรามาเริ่มเลยดีกว่าค่ะ อตอนนี้หน้าของไผ่เนี่ยคือลงแค่ครีมกันแดดอย่างเดียวนะคะ ทีนี้ก็เราก็มาเริ่มเลยละกันก็คือเริ่มอะไร ก็เริ่มเป็น รองพื้นเลยละกันเนาะ เพิ่มเติมคือความเก่า นะคะนี่เลยค่ะ กี่จุดหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าจุดวันนี้ขอคอด้วยกันเนาะ แล้วที่แล้วคือ ไม่ได้ไม่ได้ทาคอใช้มือเรานี่แหละค่ะ ง่ายสุดแล้ว เหมือนเดิมค่ะตัวนี้ Maybelline ตัวนี้มันก็ดีนะคือไม่แพงด้วยแล้วก็ใช้ได้นานอะ่ะ โอ้ยเหนื่อย อาจจะมีเสียงหอบแหกนิดนึงนะคะ เกลี่ยไปเลยค่ะ เสร็จแล้วนะสำหรับการลงรองพื้นแต่งตากันเลยแล้วกัน วันนี้ไผ่จะลองใช้อันนี้คือ ขอยืมน้องค่ะไม่ได้ซื้อ ของ Wet and Wild Palette นี้ก็จะมีสีเขียวซึ่งไผ่อะไม่เคยแต่งสีเขียวมาก่อนเลย นี่นะคะ จะลองมาแต่งสีเขียวกันสดๆไม่มีการเตรียมไม่มีการซ้อมแล้วมาดูกันว่า <laughs> ผลที่ได้จะเป็นยังไงนะคะ สิ่งแรกเลยคือเราก็ต้องลงสีที่อ่อนที่สุดที่มีอยู่นะคะสีที่อ่อนก็คือ เหมือนมันเหมือนจะเป็นสีทองอะนะก็ทาไปเลยค่ะรอบรอบเปลือกตา เคาะออกหน่อยนะเพราะว่าเหมือนมันติดมาเยอะอะ ไม่งั้นมันจะร่วง ร่วงเกลียวกราว เดี๋ยวมันจะจับกันเป็นก้อนก็ทาไปเลย โอเคนะคะ ต่อไป น้ำตาลเนี้ย ทาเลยแล้วกัน แปรงอันเดิม เพิ่มเติมคือไม่ล้าง ไม่ต้องเช็ด ง่ายๆง่ายไปไหม มีเดฟขึ้นมายังคะ อ่ะเดี๋ยวจะมาลองลงสีเขียวดูแล้วกันใช้แปรง แบบนี้นะคะ หัวเล็กขึ้นมาหน่อย สีนี้นะ ที่เดิมจุดเดิมเลย สีมันไม่ได้แบบ ขนาดแบบแจ๋นมากอะ่ะ เพราะว่าไผ่ก็ไม่เคยใช้สีอะไรเข้มๆเงี้ยก่อนมาก่อนนะนะ คือส่วนใหญ่แต่งแล้วก็จะเน้นโทนสีน้ำตาลนะคะ แต่งง่ายดีสีน้ำตาล โอเค ก็ ก็มี มีชัดขึ้นมาเนาะ ชัดขึ้นมาหน่อยละ โอเค ใช้แปรงตัวเดิมเลยค่ะ อ่ะ ลงอันนี้ ตอนแรกนะ คิดว่าตรงเนี้ยน่าจะจบที่ตรงนี้ ปรากฏว่าสีมัน มันไม่ได้แบบ โอ้เขียวแปล้นไง เราก็เลย อ่ะ ใช้ตัวเนี้ยเป็นตัวเพิ่ม definition ให้กับด้านนี้ค่ะ ตรงลงไปที่ปลายตาของเรา หางตาไม่ใช่ปลายตา อันนั้นมันคือปลายตามอง เนี่ยลงไปบริเวณนี้สามเหลี่ยม เป็นแบบให้เป็นสามเหลี่ยมเนาะ แค่เฉพาะแค่ขอบนะคะ ลงไปเลย ตาแบบโอ้ตาย่นค่ะ แก่แล้ว มองข้ามมันไป ก็เห็นเบ้า เบ้าเพิ่มเติมแล้วเนาะ ทีนี้เราจะมาเกลี่ยดีกว่า อืม เกลี่ยเนี่ยคิดว่าน่าจะใช้ตัวนี้เกลี่ยก็ได้ เพราะว่าสีมันไม่ได้ออกชัดมาก เกลี่ยไปเลย คือเกลี่ยให้ ให้ตัวที่เราคัดเบ้าตรงเนี้ย เออ มันดูกลมกลืนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ลงตัวสีเขียวนี้นะ ที่ใต้ตาเรา ก็ลงมาถึงนี่นะ กลาง กลางขอบตานะคะ ด้านล่าง แล้วก็ลงเข้มอีกเฉดหนึ่งเฉดนี้เลย เอ้ย ไม่ใช่ดิ อ่ะ ใช้แปรงนี้ เมื่อกี้แปรงมันเป็นแปรงแข็งๆหัวตัด แล้วก็มาใช้แปรงซอฟเป็นขนซอฟๆ เกลี่ยง่ายหน่อย อันนี้ไม่ต้องฟุ้งนะ ให้มันชิดขอบตาพอ เห็นไหม มันจะเข้มมาอีกหนึ่งระดับนะคะ แต่ก็ยังเห็นความ ความเป็นสีเขียวอยู่ ทีนี้จะมาลงตรงกลาง กลางตาให้มันดูแบบว่า โอ้ย เพิ่มความสว่างตรงกลางอะเนาะ เข้าไป ใช้สีอ่อนนะคะ ก็ใช้แปรงที่เราปัดกับสีอ่อนเมื่อกี้ ปัดสีสว่างก็น่าจะเป็นสีนี้เนาะ หัวตรงกลางตาไม่ใช่หัวตา กลาง กลางเปลือกตานะคะ ตัวนี้ค่ะ ตัวเนี้ยไผ่เอาไว้ทำความสะอาดประจำเลยของตัว Naked เนี่ย ตรงเนี้ยค่ะ เป็นไฮไลท์ได้ด้วย แล้วก็ ปัดเศษอะไรพวกนี้ก็ได้ อย่างบางทีเราปัดขึ้นมาสูงเกินไป ตัวตัว อาย อายแชโดว์อะไรอย่างเงี้ย เราก็ ปัดทิ้งอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะ ทำได้เหมือนกัน อ่ะ โอเค กว่าจะได้ ลุยเลยค่ะ เชื่อไหมเขียนคิ้วแต่ละวันนะไม่เคยเหมือนกันเลย ก็ดีนะคะ คือแบบเพื่อนๆที่อยากจะไปทำสักคิ้วสามมิติใช่ไหม มันก็ดีตรงที่ว่าเราก็คือสามมิติเนี่ยเราก็ต้องกลับมาเขียนอยู่ดีแหละเนาะ มันก็จะมีเหมือนเป็นลายให้เราได้ได้วาดตามลาย แต่ถ้าของไผ่เนี่ย เราก็แบบเคยสักค่ะ สักแบบไม่ใช่สามมิติ สักสี สักสี สักสีน้ำตาลธรรมดาทั่วไป เออ แล้วก็ คิ้วสองข้างนะ วาดก็ไม่เคยเหมือนกันค่ะ อืม เสีย ตอนที่จะให้มันหักมุมตรงนี้มันยากอะ เรากะไม่ถูก ชินจัง อ่ะ มาปัดอายไลเนอร์กัน อายไลเนอร์ วันนี้เหมือนเดิม ก็โอเคเนาะประมาณนี้ อ๋อ จะบอกว่าตัวมิสทีนตัวเนี้ย มันทำได้สอง two in one นะ ก็คือว่าเป็น อ่า อายไลเนอร์ใช่ไหม เอาไว้กรีด กับอีกอันนึงก็คือมันจะเป็นเหมือนดินสอ เดี๋ยวในนี้ค่ะ ดินสอเนี่ย เดี๋ยวไผ่จะขอเขียน ขอบตาละกัน แต่ว่ามันน่ะ มันไม่ดีเพราะอะไรรู้ไหม ไม่ค่อยได้ใช้ เพราะว่า มัน มันตกค่ะ เขียนข้างในนี้ด้วยก็ได้นะ อ่า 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 จักรจีอ่ะ เนี่ยจะเห็นความแตกต่างระหว่างตอนทากับไม่ทาว่ามันจะเป็นยังไง ก็จะเห็นชัดอยู่เหมือนกันนะ อ่ะ ต่อไปเรามาลง ลงเป็น bronzer แล้วกัน bronzer นี่คือมีตัวเดียวค่ะ เห็นไหม ใช้จนแบบว่า ใกล้แหละ แต่ก็ยังเหลือเยอะ ยังเหลืออีกเยอะ ไฮไลท์ขอบหน้า กรอบหน้า ไม่ใช่ขอบหน้า บลัชออนก็มีตัวเดียวตัวเนี้ยเลฟลอน ดูสภาพ ลงไปตรงนี้ค่ะ อันนี้พอแล้วเนาะ ตึ๊ดตึ๊ดดัดขนตากัน อ๋อ ลืมไป วันนี้เราจะดัดพอประมาณ เพราะเราเฮ้ จะติดขนตาด้วย Maybelline Maybelline ทาไปก็ไม่ต้องเน้นความปังมากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะติดขนตาปลอม แต่ที่เน้นก็คือต้องไปเน้นไอ้ขนตาล่าง ขนตาล่างนั่นเปิดเลย ขนตาล่างที่มีแบบน้อยนิด เนี่ย น้อยนิดกระจิตริดจุดจุด ต้องรักษามัน เดี๋ยวดีอย่างดีนะคะ ทำความสะอาดหน้าก็เบาๆไม้เบาๆมือมันหน่อย เพราะแบบว่ามาสคาร่ามันเป็นอะไรนะ กันน้ำเพราะฉะนั้นมันก็นิดนึงอะ ล้างยากนิดนึง อ่ะ เฮ้ มาติดขนตากัน เฮ้ เฮ้ นี่ยังไม่ได้แกะจากถุงเลย ถูกๆห้าสิบบาท ซื้อที่อะไรนะ ตรงเซ็นทรัลลาดพร้าวอะ ทางออก ห้าสิบบาท ซื้อมาที่เดียวกันเลย นี่นะคะ ใช้ตัวนี้ติดละ เป่าให้แห้งนิดหน่อย ติดเลย ก็คือวิธีการก็คือเราเราแปะไปที่ตรงกลางก่อน ยึดยึด แล้วก็ คือเราเราเรากะดูนะคะว่ามันจะยาวจะแปะช่วงไหนให้มันพอดีกับหัวตาเรา อย่างนี้ อย่างนี้ โอเค เป็นไง เรียบร้อย ค่ะ มาไฮไลท์จมูกด้วย bronzer นะคะ ก็ตรงนี้ เกตมาไฮไลท์แล้วกัน ไฮไลท์ก็ อ่า เป็นตัวนี้ก็ได้ โอ้ย เอาตัวนี้ดีกว่า ตัวนี้ค่ะ อันนี้สี Please me please นี่ อันนี้ก็ใช้คุ้มอ่ะ คือมีแท่งเดียวที่ลงทุนซื้อ เป็นลิปสติกที่แพงที่สุดในชีวิตนะ ลุคนี้นะคะ ก็ถ้าเกิดแต่งไปทำงานเนี่ย ก็อาจจะดู อาจจะหนักไปหน่อย แต่ถ้าแต่งไปไปกลางคืน แต่งไปงานกลางคืนก็พอได้นะคะค่ะ ยังไงก็ฝากลุคนี้ ให้เพื่อนๆได้ลอง ลองลองแต่งไปดูแล้วกัน
ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบลุคนี้ ยังไงก็ช่วยกันกดไลค์หรือกดแชร์วิดีโอนี้ หรือจะกดติดตามกันก็ได้ค่ะ กด subscribe เลย แล้วยังไงเอาไว้เจอกันลุคหน้านะคะ คอยติดตามกันว่าลุคหน้าจะเป็นยังไง วันนี้ต้องไปแล้วค่ะ แล้วเจอกันนะ บ๊ายบายค่ะ